แป้งปล่อยแม่เถอะ อย่าทำแบบนี้เลยนะลูก แป้ง
รีบจากไปสักทีนะ แม่สุดที่รักของแป้ง
ปล่อยแม่เถอะลูกอย่าทำแบบนี้เลยมันบาปนะ
โหยแม่อย่าพูดมากได้ไหม รีบๆจากไปสักทีแล้วทุกอย่างก็จะได้กลายเป็นของแป้ง
แป้งปล่อยแม่เถอะ แป้ง
แม่ แม่ นี่ แม่มาทำอะไรตรงนี้อะคะ แม่ เราแม่เอาเชือกมัดขาตัวเองไว้ทำไมคะ
พี่แอน มาตอนไหนวะ
แม่ นี่ แล้วแม่มาทำอะไรตรงนี้คะ แม่เอาเชือกมัดขาตัวเองไว้ทำไมอะคะ หรือว่า ใครเป็นคนทำคะแม่
แอน แป้งก็ไม่รักแม่แล้วลูก
แป้งทำไมคะแม่ แป้งเป็นคนทำใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะแม่ ใช่ไหม ใช่ไหมคะแม่บอกหนูสิ ใช่ไหมคะแม่
พี่แอนพี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไม่เห็นจะบอกน้องสักคำ แล้วแม่มาทำอะไรตรงนี้อ่ะไหนแม่บอกจะขึ้นบ้านไปไง แล้วนี่อะไรอ่ะเอาเชือกมามัดขาตัวเองทำไม
แม่คือ แม่จะเอาไป เก็บฟืนนะลูก แล้ว แม่สะดุดล้มเชือกมันก็เลยพันขาแม่
ต่อไปแม่ก็ระวังหน่อยนะแป้งเป็นห่วง
แม่คะแอนว่าเราเข้าไปในบ้านกันเถอะค่ะ เป็นไรนะคะแม่ ถอยหลัง นั่งก่อนนะคะ แม่ งั้นเดี๋ยวหนูออกไปซื้อของแป๊บนึง แล้วมีอะไรแม่โทรหาหนูเลยนะคะ
จ้าลูก
แม่ แม่รู้ใช่ไหม แม่ต้องทำตัวยังไง
โอ๊ย
ถ้าพี่แอนรู้เรื่องนี้แล้วก็ แม่ได้เจ็บแน่ แม่ มานี่
แป้งจะทำอะไรอะลูก
ลุก บอกว่าให้ลุกไง ไป
แป้ง
มานี่
จะทำอะไรอะลูก แป้งอย่าทำแบบนี้เลยนะลูกมันบาปนะ
ฉันบอกให้ขึ้นไปไงไป บอกให้ขึ้นไปไง
แต่แม่เลี้ยงลูกตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะ
หุบปาก แม่รู้อะไรไหม เวลาแม่มีอะไรแม่ก็ยกให้พี่แอนคนเดียว บริษัทรีไซเคิล แม่ก็ยกให้พี่แอนเป็นคนจัดการ แถมที่ดินอีก100 ไร่แม่ก็ยกให้พี่แอนหมดเลย แบบนี้เหรอที่เรียกว่ารักหนูอ่ะ
แป้ง ใจเย็นก่อนลูกฟังแม่อธิบายก่อน
ไป
อย่านะลูก
ถ้าแม่จากไป ทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นเนาะ เพราะว่าหนูจะอ้างว่า หนูเป็นคนดูแลแม่คนเดียวมาโดยตลอด ที่ศาลเขาก็จะตัดสินให้หนู ได้ทรัพย์สมบัติจากแม่ยังไงล่ะ
แม่นะแป้ง อย่านะ แป้งอย่านะ อย่านะ แป้ง แป้ง
แม่ แม่ลงมาก่อนค่ะแม่ แม่เป็นอะไรไหมคะเจ็บตรงไหนไหมคะ
แม่ไม่เป็นไรจ้ะ
แป้ง พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะชั่วช้าต่ำทรามกับแม่ได้ขนาดเนี้ย
พี่แอน คือ แป้ง ไม่
แกไม่ต้องแก้ตัวเลย หลักฐานทุกอย่างอยู่ตรงหน้าแกนี่แล้ว ว่าไงคะแม่โทรมามีอะไรคะ เอ๊หรือว่าเปลี่ยนใจอยากจะไปทำบุญคะ อ๋อ แม่นะแม่ นี่เหงาถึงขั้นให้หนูเฝ้าแม่นอนเลยเหรอ
แม่ มานี่
ไปไหนลูก
ไป
จะพาแม่ไปไหนลูก
บอกให้ไปก็ไปสิลุก
แป้ง
ผม ขอจับคุณในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน ติดคุกอย่างน้อยๆก็20 ปี หรือไม่ก็อาจตลอดชีวิต
นี่ปล่อยนะคุณตำรวจปล่อย
ไป ไปโรงพัก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณตำรวจ ฉันขอคุยอะไรกับน้องสาวฉันหน่อย
ได้ครับ
พี่แอน พี่แอนปล่อยไปเถอะนะ ไปไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้จริงๆนะ
ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ที่แกบอกว่าแม่ไม่รักแก แม่ไม่ยอมยกสมบัติให้แก มันไม่จริงเลย แม่ได้เขียนพินัยกรรมทุกอย่าง และยกสมบัติให้แกมากกว่าฉันซะอีก ไหนจะบริษัทในเครือแสงศิริ ไหนจะที่ดินที่เชียงใหม่ และที่ดินที่กรุงเทพอีก แต่มันมีเงื่อนไขอยู่ว่า แก ต้องอายุครบ20 ปีบริบูรณ์ แม่ถึงจะยกสมบัติให้ แต่ก็น่าเสียดายเนาะ เพราะอีกไม่กี่วัน แกก็จะอายุครบ20 ปีแล้ว แกรู้ไหม สิ่งที่พี่เสียใจมากที่สุดคืออะไร ก็คือสิ่งที่แกทำชั่วกับแม่ไงแป้ง แม่ คือผู้ให้กำเนิดแก เลี้ยงแกตั้งแต่เล็กจนโต มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแป้ง แม่ต้องใช้ความรัก ความอดทนมากแค่ไหน และแม่ ไม่เคยคาดหวังอะไรในตัวแกเลยแป้ง แต่แม่ อยากให้แกสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพื่อวันหนึ่ง แม่จากโลกใบนี้ไป แต่พี่ไม่คิดเลย ว่าแกจะทำเลวทำชั่วกับแม่ได้ขนาดเนี้ย คุณตำรวจคะ เอาตัวน้องสาวของฉันไปโรงพักได้ค่ะ และฉัน ขอคัดค้านการประกันตัวค่ะ
ได้ครับ ไปโรงพัก
ไป
ไป
ไปนะไป
แม่ลูกแม่
แม่ ไม่เป็นไรนะคะ แป้ง มันได้รับผลกรรมที่มันทำไว้แล้วค่ะแม่ ส่วนหนู จะดูแลแม่เองนะ